ตอนนี้ที่แคลิฟอร์เนียมีการเร่งอพยพผู้คนนะครับ เพราะว่าเกรงว่าเขื่อนจะแตกติดตามประเด็นนี้ได้จากคุณธนัชชาครับ
ค่ะตอนนี้นะคะที่รัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐอเมริกากำลังสั่งอพยพคนอย่างเร่งด่วนค่ะกว่า หนึ่งแสน คน หลังจากที่ทางระบายน้ำล้นฉุกเฉินนะคะแตกและไม่สามารถรองรับน้ำปริมาณมากได้อีกต่อไปค่ะ สำนักงานทรัพยากรน้ำนะคะหรือว่า ดี ดับเบิลยู อาร์ ในรัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐมีการแจ้งในวันนี้ค่ะว่าได้มีคำสั่งฉุกเฉินให้อพยพประชาชนในเมืองโอริวิลส์จำนวน หนึ่งแสนสามหมื่น คนนะคะหลังจากทางระบายน้ำล้นเสริมฉุกเฉินหรือว่า Auxiliary Spillway ไม่สามารถรองรับกระแสน้ำที่ทะลักจากเขื่อนโอโรวิลได้อีกต่อไปค่ะและเป็นคำสั่งที่ออกมาในเวลาเพียง สามสิบ นาทีกว่าๆนะคะหลังจากที่ ดี ดับเบิลยู อาร์ เพิ่งแถลงข่าวว่าเขื่อนแห่งนี้ปลอดภัยสถานการณ์ยังไม่น่าเป็นห่วงและไม่มีอะไรต้องหวาดวิตกค่ะ ดี ดับเบิลยู อาร์ ระบุใน Facebook ค่ะว่าได้เกิดการกัดกร่อนอย่างรุนแรงของโครงสร้างทางระบายน้ำล้นเสริมฉุกเฉินทำให้ไม่สามารถทนทานและส่งผลให้เกิดการไหลทะลักของน้ำนะคะจากทะเลสาบโอโรวิลอย่างรุนแรงและไม่อาจควบคุมได้ค่ะประชาชนชาวเมืองโอโรวิลนะคะควรจะอพยพขึ้นไปทางเหนือมุ่งหน้าสู่เมืองชิโก้และเมืองอื่นๆขณะที่ตำรวจระบุว่าคำสั่งอพยพได้ขยายไปถึงเมืองแมรี่วิลและเขตยูบาด้วยส่วนสำนักงานพยากรณ์อากาศแห่งชาติค่ะในเมืองซาคราเมนโตได้ประกาศเตือนภัยน้ำท่วมฉับพลันนะคะและเขื่อนแตกในเขตบิลส์ ทางระบายน้ำล้นฉุกเฉินนะคะถือเป็นโครงสร้างที่แยกออกจากเขื่อนหลักค่ะและไม่มีประตูน้ำโดยมีความกว้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ฟุตและเพิ่งจะปล่อยน้ำออกมาเมื่อเช้าวันเสาร์หลังจากที่โครงสร้างที่เป็นคอนกรีตนะคะเริ่มแตกทำให้ไม่อาจทนทานต่อแรงดันของกระแสน้ำจำนวนมหาศาลได้ ซึ่งก็ไหลทะลักลงสู่แม่น้ำค่ะโขดหินต้นไม้และพื้นเบื้องล่างต่างๆก็ได้รับแรงสั่นสะเทือนและก็แรงกระทบจากน้ำด้วยเช่นกันนะคะ เขื่อนออโรวิลค่ะก็ได้ชื่อว่าเป็นเขื่อนที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับที่สองของรัฐแคลิฟอร์เนียและถูกใช้กักเก็บน้ำในพื้นที่มากกว่า สามร้อยห้า ล้านเอเคอร์ฟุตด้วยค่ะ